ฮัลโหล <laughs> สวัสดีค่ะ Welcome back to The Bottom Club นะคะซี่รู้สึกว่ามันเป็น EP พิเศษสำหรับซี่มาก เพราะว่า EP นี้จะเป็น EP ที่ซี่อยากมาเล่าประสบการณ์ ไม่อยากเรียกว่าถูก body shaming แต่อยากเรียกว่าอยู่ในวงการมาตลอด 10 กว่าปีโดยที่ หุ่นเราไม่ได้อยู่ใน beauty standard ของคนไทย ในคลิปนี้ซี่ไม่ได้จะมาแบบ discredit ใครหรือว่า ว่าใครหรือว่าแบบตำหนิอะไรใครนะ อันนี้เป็นการเล่าประสบการณ์ล้วนๆ เพราะว่าซี่รู้สึกว่าหนึ่งในคำถามที่ซี่เจอเยอะที่สุดเวลาทำแบบ ask ใน IG หรือว่าการแบบไปไหนตอนไหน การได้เจอคนที่ไม่ได้เจอมานานหรืออะไรอย่างเงี้ยคำถามที่คนจะถามเยอะมากที่สุดอะคือ พี่คริสซี่คะน้องคริสซี่คะ ลดน้ำหนักยังไง หรือว่าถ้าแบบมาแบบพูดตรงๆหน่อยก็คือทำไมตอนนั้นมึงถึงอ้วน แล้วทำไมตอนนี้มึงถึงผอมลงเยอะมากทำยังไงไหนบอกมาซิซี่มักจะเลือกที่จะเลี่ยงตอบคำถามนี้ตลอดคำตอบที่ทุกคนอยากรู้ว่าลดน้ำหนักยังไง ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ละกัน ตั้งแต่ซี่ก้าวเข้าวงการเนี่ยก่อนที่จะเริ่มเล่นละครคือซี่เริ่มจากการอยู่โมเดลลิ่งก่อนณตอนนั้นอายุประมาณ 13 ประมาณ 13 ก็คือได้เริ่มเข้าโมเดลลิ่งเราก็เข้าไปแบบงงๆ ก็คือมีแมวมองตามแบบเดินสยามร้อนอะไรอย่างนั้นอะแล้วก็เราก็เลยได้เข้าไปอยู่ในโมเดลลิ่งโมเดลลิ่งก็ส่ง casting นู่นนี่นั่นโฆษณา แต่ว่าด้วยความที่เวลาไป casting เนี่ย จะถือว่าเป็นเด็กที่อายุน้อยที่สุด ของการไป casting ในรอบแต่ละรอบ เด๋อที่สุด ไม่มีความสวยอะคือเป็นเด็กแบบเด๋อมา ก็แน่นอนว่าเป็น10 10งานเราไม่เคยได้ แต่ก็นะตอนนั้นไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะว่าก็รู้สึกว่า เออเราก็มาทำแบบขำๆ เราไม่ได้มี goal ในชีวิตว่าเราอยากเป็นดาราอยากเป็นนักแสดงหรือว่าอะไรก็ตามแบบนั้น ก็เลยบอกผู้จัดการว่าเอาเฉพาะงานที่คิดว่าหนูแบบ เข้ากับ สิ่งที่เขา require นะคะ ถ้าให้พวกงานแบบ โอ้ทาครีมสวยๆหุ่นนางแบบเนี้ยคือไม่ต้องคิดจะส่งหนูไป เพราะว่าหนูไม่มีอะไรจะไปสู้เขาได้อยู่แล้ว หลังจากนั้นก็เลยไป casting น้อยลง แล้วก็ดันมีแบบ casting ละคร ที่กำลังตามหานักแสดง ซึ่งณตอนนั้นก็คือ Sixth Sense ที่พยายามจะหาแบบนางเอกใหม่ ผู้จัดการก็เห็นว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่งานความสวยความงาม มันไม่ได้เป็นงานแบบภาพนิ่งที่ต้องการคนหน้าเป๊ะหุ่นเป๊ะ ผู้จัดการก็เลย บอกว่าไปลองละครดูสิเพราะว่า ซี่ไม่เคยไป casting ที่มันเป็นแบบการแสดงแต่ก็ผู้จัดการให้ไปก็ไปชุดพละหัวฟูหลับมาในรถจน เราถูก confirm แล้วว่าเราจะรับบทเป็นเนตรสิตาในละครเรื่อง The Sixth Sense นะเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของ หายนะทางร่างกายของซี่ณตอนนั้นซี่อายุคิดว่าณตอนนั้นประมาณ14ที่เข้ามา casting ละครสูงประมาณ167หนักประมาณ53แล้วก็เป็นนักกีฬาด้วยเป็นนักบัลเล่ต์และนักกีฬาแชร์บอลฉะนั้นก็คือจะมีความแบบบึกๆหน่อยอะคือไม่ได้อ้วนนะแต่ว่าก็ไม่ใช่คนผอมก็คือหุ่นนักกีฬามีกล้าม firm อะคือแข็งแรงแต่ มันไม่ใช่หุ่นสำหรับนักแสดงไงทุกคนฉะนั้นแน่นอนเราถูกสั่งให้ไปลดน้ำหนักมันไม่ใช่ความผิดของใครใดๆทั้งสิ้นที่สั่งให้ซี่ลดน้ำหนักเพราะว่าณตอนนั้นอะ beauty standard ของการเป็นนักแสดงของเมืองไทยก็คืออยู่ต้องหุ่นเพรียวเป็นนางแบบต้องแบบ ออกกล้องแล้วสวยอะเพราะว่าเวลาเราออกกล้องอะเราจะดูตัวใหญ่กว่าเดิมประมาณแบบ 3-4 เท่าฉะนั้นเขาก็เลยบอกให้ซี่อะไปลดน้ำหนักซะ ก่อนจะเปิดกล้องซึ่งก็มีเวลาแค่หลักแบบ 2-3 เดือน4 เดือนไม่เกินแค่นั้นเลยก็เลยแบบ กดดันแต่ก็ทำตามที่เขาบอกก็คือไปลดน้ำหนักตั้งแต่วันที่โดนสั่งลดน้ำหนักจนถึงวันที่เปิดกล้องซี่ลดน้ำหนักจาก53ลงไปเหลือ39นั่นคือแบบ อ่ะโง่เลขอีกก็นั่นแหละคือเยอะมาก ในเวลาแค่ไม่กี่เดือนและเด็กอายุแค่14อ่ะ คือมันเป็นอะไรที่แบบ คือไม่ใช่เรื่องน่ายินดีนะทุกคนมันเป็นเรื่องที่แบบ unhealthy มากๆทุกคนมองแค่เปลือกนอกว่าอีนี่ผอมแล้วแต่งตัวง่ายใส่อะไรก็สวย แต่ว่า ไม่มีใครรู้เลยว่านะตอนนั้นซี่ไม่มีความสุข กับร่างกายหรือว่าตัวเองเลย ทุกคนจะเห็นในโมเมนต์ที่แบบ finish touch แล้วอะคือแต่งหน้าแล้วทำผมแล้วใส่ชุดแล้วมันสวย แต่ก่อนที่จะมีสิ่งพวกนั้นมาประดับร่างกายอะคือซี่เหมือนแบบ คนตายเลยอะทุกคนผมบางผมร่วง หน้าแบบแก้มตอบแบบ ตาโหลตาเหมือนคนร่างเป็นแบบร่างไร้วิญญาณตลอดเวลาคือใครพูดด้วยแล้วก็แบบอ้อง ยิ้มทีคือฟันใหญ่มากเพราะว่าแก้มไม่เหลือที่จะปิดตรงช่วงนี้แล้วอะคือน่ากลัวมากเหมือนกระดูกเดินได้แล้วก็แขนขาคือ ไม่มีแบบก้อนเนื้อหรือไขมันเลยเป็นแบบกระดูกล้วนเดินชนแบบตึกนิดหนึ่งช้ำและสิ่งที่เกิดขึ้นอีกก็คือมีขนเล็กๆขึ้นตามร่างกายประจำเดือนหายไปเกือบปี แล้วก็มีความแบบอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่าย เหนื่อยง่ายทำแบบเล่นจากที่เป็นเด็กเล่นกีฬาไม่มีแรงแม้แต่จะเล่นกีฬา แล้วก็ไม่ยอมกินข้าว เหมือนเป็นโรคแบบกลัวแป้ง กลัวอะไรที่มันไม่ใช่ของแบบ ผอมอะ เกี๊ยวน้ำอะทุกคน เกี๊ยวน้ำแบบจืดๆอะอีนี่เลือกที่จะตัดแป้งเกี๊ยวออกหมด แล้วกินแต่กุ้งเปล่าๆ อาหารกลางวันที่โรงเรียนถ้าวันไหนมีแบบของทอด หรือข้าวหรืออะไรเงี้ย เลือกที่จะไม่กิน อดอาหารดีกว่า จนแม่ซี่เนี่ยเริ่มกังวลเลยไปค้นหาข้อมูลต่างๆถึงอาการของซี่ที่เริ่มมีการผิดปกติ ผลออกมาว่าซี่เนี่ยกำลังเป็นเขาเรียกว่าโรค Anorexia ทุกคนหรือว่าโรคคลั่งผอม ซึ่งเป็นโรคทางจิต มันมาจากจิตแต่ว่ามันส่งผลกับทางร่างกายเรา คือโรคเนี้ยคนที่เป็น Anorexia เนี่ยจะคิดเสมอว่าตัวเองอ้วน ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับซี่ เพราะว่าซี่อะต่อให้น้ำหนักเหลือ 39 ทุกคน ซี่ก็จะคิดว่าตัวเองแบบ อ้วนตลอด BMI นี่คือต่ำกว่าเกณฑ์แบบสุดฤทธิ์ ความดันต่ำด้วยทุกคนใส่ชุดอะไรก็ใส่ไม่ได้ ทุกครั้งที่ไปกองก็ไซส์เล็กลงเล็กลง จนทีมงานคือเก็บเอาชุดเข้าเย็บอะไรต่ออะไรแล้วจนมันแบบมันไม่มีที่จะทำแล้ว เพราะว่ามันเล็กมากอีกนิดนึงก็ใส่ไซส์เด็กแล้วอะแม้แต่กองถ่ายเองก็เริ่มเป็นห่วงแล้ว ใส่ชุดอะไรก็ไม่สวย แล้วกองก็ต้องคอยเปลี่ยนไซส์ให้ตลอด จนกองถ่ายถึงขั้นพูดว่าเพิ่มน้ำหนักหน่อยนะไอเราตอนนั้นก็งงเว้ยว่าแบบอ้าว ไหนบอกให้ลดน้ำหนักพอลดน้ำหนักให้แล้วก็ดันมาบอกให้เราเพิ่ม แต่สิ่งที่น่าเสียใจก็คือ คนที่เขาไม่ได้รู้อ่ะเขาดันพูดว่าแบบเนี้ยดีแล้ว สวยก็ตอนนั้นก็เลยต้องเริ่มพยายาม กิน แต่เริ่มพยายามกินเนี่ยไม่ได้แปลว่า พยายามกินเยอะนะทุกคน มันคือแค่การที่หันมากินแบบอาหารคนปกติอะที่ไม่ใช่อาหารแบบอาหารนกอะแต่ว่ารู้หรือไม่ ว่าช่วงที่เราผอมมากๆแล้วเราไม่กินอะไรเลยอะ ระบบเผาผลาญเราพัง เพราะว่าเราไม่มีอาหารเข้าไปให้มันย่อยพอไม่มีพลังงานให้มันใช้ มันก็เลยหยุดทำงาน พอเรากลับมากินอาหารปกติเนี่ย ระบบเผาผลาญมันไม่มีแล้วอะ ก็เรียกว่าแทบจะเรียกว่ากินอะไรปุ๊บอะก็คือสะสมเป็นไขมันทันที ภายในเวลาแค่ไม่กี่เดือนทุกคนน้ำหนักพุ่งขึ้นจาก 39 เป็นพีคๆเลยนะ 60 ในขณะที่ยังถ่ายละครอยู่ ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนเห็นใน Sixth Sense ภาคหนึ่งอยู่ดีๆ จากตอนแรกตัวเล็กที่สุดใน 5 สาวอะทำไมอยู่ดีๆ ถึง ตัวใหญ่ขึ้นมาแบบใหญ่ระเบิดเลยอะ บวกกับจากตอนนั้นเป็นโรค Anorexia ซึ่งคือโรคคลั่งผอม กลายเป็นโรค Binge eating ซึ่งเรียกว่าเหมือนเป็นโรคกินไม่หยุด เข้าใจคนโหยป่ะ มันไม่เคยได้กินอะไรแบบนี้มาแบบเกือบปีนึงอะอาหารแบบอาหารคนปกติอะข้าวหมูทอดกระเทียม เกี๊ยวที่ไม่ต้องดึงแป้งมันออก หรือว่าไข่ดาว ขนมปังเท่านั้นแหละ จาก 39 ขึ้นเป็น 60 จนทุกคนตกใจ กองถ่ายตกใจ เราตกใจ
ครอบครัวตกใจ โรงเรียนตกใจ เพื่อนตกใจ แฟนคลับตกใจ
แต่แน่นอนพอเราไม่ได้เล่าเรื่องนี้ แล้วมันถูกส่งออกไปแค่ ละคร คนก็เห็นแค่ภายนอก จบซีซั่น1สิ่งที่ซี่เจอ หนักมากก็คือ พันทิป ทำไมเนตรสีตางอยู่ดีๆก็ตัวอ้วนแบบตัวแตกระเบิด จนถึงว่าอันนี้จำได้เลยคือเห็นครั้งแรกแล้วจำจนถึงทุกวันนี้ นี่เหมือนน้องคริสซี่แบบ หุ่นเหมือนคนแอบไปคลอดลูกมาเลยคือแบบ อายุ16ค่ะฮัลโหล ทำไมหุ่นเหมือนช้างเลย แล้วก็จนถึงขั้น เอาจริงปะมันก็ยังเป็นจนถึงทุกวันนี้ก็คือ ใน Google อะเวลาคน Google ชื่อนามสกุลคริสซี่อะมันไม่ได้จะเป็นแบบคริสซี่คริสซี่ได้สุขสวัสดิ์หรือคริสซี่เนตรสิตางคริสซี่ซิกเซนคริสซี่ช่อง3เรื่องนี้นี่คริสซี่นักแสดงไม่ใช่นะ เวลาคนคำว่าคริสซี่อะสิ่งที่ขึ้นอย่างแรกเลยคือคริสซี่ อ้วน แทบจะเรียกว่าเป็นนามสกุลต่อท้าย นี่คือสิ่งที่เด็กอายุ16ต้องเจอคือ คอมเมนต์ถล่มทลายเรื่อง รูปร่าง ตอนนั้นรู้สึกแย่แบบ น่าจะเป็นหนึ่งในช่วงชีวิตที่รู้สึกแย่ที่สุด ทุกครั้งที่ด้านไปเห็นคำวิจารณ์ถึงแม้ว่าเราจะพยายามไม่อ่านแล้วอะ คือ แบบ มัน very แบบ heartbreaking อะทุกคนในการที่ คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าณตอนนั้นเราเป็นยังไงหรือว่าเราผ่านอะไรมาเราถึงเป็นแบบนี้คุณแค่วิจารณ์ในสิ่งที่คุณเห็นซึ่งเขาไม่ผิดนะ แต่ว่า มันก็คือ cyberbullying แบบหนึ่งเลยอะนี่ถึงขั้น พยายาม ไปหาวิธีที่จะผอมต่างๆนานา กินก็น้อยก็แล้ว แต่ด้วยความที่ระบบเผาผลาญเรายังกู่ไม่กลับอะมันพังไปแล้วอะต่อให้เรากินน้อยยังไงอะมันก็เข้าไปสะสมเป็นไขมันอยู่ดี ออกกำลังกายหนักก็แล้ว เราสรรหา chemicals ต่างๆ เข้าตัวอย่างเช่น ฉีดหน้า ฉีดแขน ฉีดขาจนถึงขั้น จะไปดูดไขมัน ไปถึงตรงแบบห้องหมอแล้วอ่ะ จะไปดูดไขมันออก เพราะรู้สึกว่าเนี่ยคือวิธีที่ลัดและเร็วที่สุด พอหมอบอก condition ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับเรา เช่น มันอาจจะส่งผลระยะยาวนะ มันอาจจะเกิดอาการเลือดออกไม่หยุดนะ worst case ที่สุดนะ ก็คือเสียชีวิตได้ ใครจะไปอยากทำ ตอนแรกก็คิดในใจแบบโอ้ช่างความจำเป็นว่าเราจำเป็นที่จะต้องเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยง เพราะคำพูดคนอื่นขนาดนี้ไหม เช่นกันพอจบซีซั่น2คำวิจารณ์ออกมาต่างๆนานา ไปไหนคำแรกที่ทุกคนจะทักคือ เมื่อไหร่จะผอมทำอะไรมาอ้วนขึ้น หุ่นแบบอย่างเงี้ยคือไม่เคารพอาชีพนักแสดงเลยนะ แต่ก็ยังโชคดีที่พอจบ Sixth Sense อะก็ได้มีละครต่อ แต่ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะจุดพีคในชีวิตเช่นเดียวกัน ละครเรื่องอะไรจะขอไม่พูดละกัน ละครเรื่องนี้ถ่ายไปได้สัก 4-5 คิว อยู่ดีๆวันนั้นประมาณสัก 6 โมงเย็นก็ยังถ่ายอยู่ อยู่ดีๆ ผู้กำกับก็บอกว่า เอ้ย เลิกกองนะ เลิกกองวันนี้เลิกกองแล้ว ไม่มีต่อแล้วแยกย้ายกลับบ้าน นี่ก็งงเว้ย เพราะแบบซีนที่ถ่ายอยู่ยังไม่เสร็จซีนเลย แล้วก็มีอีกหลายซีนมากที่ยังถ่ายไม่เสร็จในวันนี้ ก็เลยงงถามทุกคนว่า เอ้าทำไมวันนี้แบบเลิกกองเร็วจัง ในระหว่างที่เปลี่ยนชุดเตรียมจะกลับบ้าน ทีมงานก็เดินมาบอกว่าจำไม่ได้ว่าพูด exactly ว่าอะไรแต่ feel เหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนตัวหนูนะ นี่ก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น fitting แล้วถ่ายไปแล้วทำไมอยู่ดีๆเกิดการเปลี่ยนตัว เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้นี่คือสิ่งที่เขาได้รับโทรศัพท์มาเมื่อกี้ ก็เลยต้องเลิกกองเลย แล้วสักพักหนึ่งสัก 2-3 วันหลังจากนั้นแม่ได้รับโทรศัพท์ สัญญาซี่กำลังจะหมดนะ แล้วจะขออนุญาตไม่ต่อสัญญาน้องนะ แม่ถามเหตุผลทางนั้นเขาก็ไม่กล้าตอบแบบตรงๆหรอก แต่ก็คือรู้พูดจนเรียงคำพูดออกมาก็รู้แหละว่าคือพยายามจะพูดว่าที่ไม่ต่อสัญญาเพราะว่าคริสซี่อ้วน ตั้งแต่อายุประมาณ15ถึง17 14 15 16 17เนี่ยคือเป็นช่วงชีวิตที่เจอเยอะมาก เจอเยอะมากแต่เราไม่เคยคิดจะเล่าให้ใครฟังเลย เพราะว่าไม่รู้จะเล่าไปทำไมในเมื่อเขาไม่ได้อยู่จุดเดียวกับเราเขาไม่มีทางเข้าใจ เวลานักข่าวถามอ่ะ เราก็ไม่อยากมานั่งอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา เราก็ได้แต่บอกว่าอ๋อช่วงนั้นคือ มันใกล้จะช่วงแบบเข้ามหาลัยพอดีค่ะ ก็เลย หนูขอ ถอนตัวออกมาเพื่ออ่านหนังสือ พอพูดเรื่องไม่ต่อสัญญาเนี่ย ใช่ ตั้งแต่วันนั้นที่ Sixth Sense จบจนถึงวันนี้ซี่ไม่เคยมีสัญญากับใครอีกเลยซี่เป็นนักแสดงอิสระมาตลอดแต่ว่าไม่มีใครรู้คือหลังจากนั้นอะ ละครที่ซี่ได้มาตลอดจนถึงทุกวันนี้คือเป็น ผู้จัดละครติดต่อซี่มาโดยตรงในฐานะนักแสดงอิสระคริสซี่เป็นนักแสดงอิสระนะคะ จ้างได้นะคะช่องอื่นหรือว่าหนังหรืออะไร คราวนี้มาถึงคำถามที่ว่า แล้วซี่ทำยังไงถึงผอมลงจากช่วงที่น้ำหนักพีคๆแบบ60จะบอกว่า ไม่มีเคล็ดลับอะไรนะคะ ไม่ได้ลดน้ำหนักด้วย แค่ ร่างกายมันใช้เวลาฟื้นฟูของมันเองจากช่วงที่ร่างกายพังมากๆเพราะว่าผอม ระบบเผาผลาญพังจนถึงช่วงที่ Binge eating คือกินไม่หยุดพอเราหลุดพ้นจากวงจรนั้นมาได้อะ ผ่านไปสักปี2ปีอะ ร่างกายเราจะค่อยๆฟื้นฟูของมันเอง ถ้าเราหันมากินปกติ ออกกำลังกายใช้ชีวิตคนปกติไม่เครียด ร่างกายมันก็จะค่อยๆฟื้นฟูของมันระบบเผาผลาญกลับมาทำงานประจำเดือนกลับมา ขนต่างๆตามร่างกายหายไปหน้าอิ่มขึ้นมาผมคือโอ้ยช่วงนั้นคือลูกผมขึ้นแบบ เยอะมากเหมือนเด็กเกิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยเลยอะ ซี่แค่ให้เวลาร่างกายมันฟื้นฟูของมันเอง ทุกวันนี้ซี่สูง169หนัก 55-57 ประมาณนี้มาตลอดและซี่ก็รู้สึกว่า ซี่โอเคกับหุ่นตัวเองตอนนี้ไม่เคยคิดจะลดน้ำหนักให้ผอมเหมือนเดิมเพราะว่า เราผ่านจุดนั้นมาแล้วเรารู้ว่ามันแย่ขนาดไหนตอนนั้นอาจจะสวยมากก็จริงแต่ว่า มันไม่ยั่งยืนนะทุกคน ยาลดน้ำหนักเนี่ยโอ้สรรหากินมาสารพัดชนิด ซี่ว่าพอตอนนี้ซี่หันกลับมาพอใจในหุ่นของตัวเองพอใจในสิ่งต่างๆของตัวเองแล้วรักตัวเองมากขึ้นอะ กลายเป็นว่าเรามีความสุขมากกว่าที่ผ่านมาทั้งหมดและนี่คือสิ่งที่ซี่อยากจะบอกทุกคนเพราะว่าซี่รู้สึกว่าสมัยก่อนตอนที่ซี่เด็กๆอะซี่อยู่ในยุคที่โลกไม่ได้ยอมรับหุ่นต่างๆโลกไม่ได้ยอมรับว่าคนมีน้ำหนักคนอ้วนหรือคนที่ผอมแห้งเนี่ยแบบ คือคนสวย และ cyberbullying นี่เป็นอะไรที่แบบกระหน่ำเขียนกันแบบสนุกปากมากและซี่ดีใจมากที่นะปัจจุบัน ตรงนี้ที่ซี่พูดไปมันค่อนข้างเปลี่ยนไปซะเยอะแล้ว แล้วก็ดีใจมากที่หุ่นต่างๆสีผิวต่างๆหน้าตาต่างๆถูกยอมรับมากขึ้นและสิ่งที่ซี่พยายามจะพูดเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่คนอ้วนนะทุกคนแม้แต่คนที่ผอมแบบเกิดมาผอมอ่ะและกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนอ่ะที่มักจะโดนบอกให้กินเยอะๆกว่านี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาเกิดมาเป็นแบบนี้อ่ะทำไมคนข้างนอกถึงต้องมีผลกับความสุขและร่างกายคนเราขนาดนั้น
ฮัลโหล เรา support แล้วอยากให้ทุกคนนะ มั่นใจตัวเอง แล้วก็เหมือนแบบ proud of yourself ให้มากๆอะเพราะว่าจริงๆแล้วความสวยกับความอะไรอย่างเงี้ย มันสวย ดีคนละแบบอยู่แล้วมันต่างกันอยู่แล้วท้ายสุดคืออยากให้ทุกคนแบบ ยอมรับในตัวเองอะ
ตราบใดที่คุณรักตัวเองและคุณพอใจในแบบที่คุณเป็นนั่นคือดีที่สุดแล้ว อย่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครคนอื่น
อืม
ถ้าจะเปลี่ยนอะไรขอให้เปลี่ยนเพื่อตัวเองเท่านั้น
อืม อืมใช่ใช่
แล้วก็สู้ๆทุกคนเพราะว่า
อืม
เราเข้าใจดีอ๋อถ้าเกิดแบบ ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเจออยู่หรือเคยเจอเราก็อยากพูดคุยอยากแบบระบายให้ฟังหรืออยาก
อืม
หาคนช่วยแก้ปัญหาสามารถแบบคุยกับพวกเราได้เลยนะทั้งสองคน
อืม <laughs>
ยังไงก็ จบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเรา The Bottom Club ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย